มาเร็วมาเร็วมา มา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  มาเร็วเร็ววิ่งมามามา
ลูกช้างคนพาลูกช้างวิ่งออกกำลังกายโอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บ้านพลายมิ่งมงคลค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มิ่งอยู่บ้านค่ะ
สวัสดีครับ
ขอคารวะ <laughs> ดู กิจกรรม ตอนเช้ากลางวันเย็นก็จะ แบบนี้ล่ะค่ะนี่ คุณแม่คุณแม่ พบกับมิ่งที่เก่าที่เดิมครับผมที่บ้านมิ่งเองครับ พนักงานทำความสะอาด เก็บขี้เก็บเหี่ยว
ต้องให้เขาออกก่อนจะได้กวาดได้
อ๋อจะให้ลูกมิ่งออกก่อนมาออกมาก่อนเหรอ ดู เอ้ยเปิดคอกตังโดนละอีพ่อ มาเอาหลาออกมาเร็ว กระวนกระวายบ่เป็นตายอยู่ อยากออกอยากออก
มานี่
ดูสิเนี่ย
เอามา
จะให้พ่อ เอากำไลเท้าออกให้ไหมนี่ กำไลขาออกให้ลาเนี่ยพ่อ มิ่งได้เวลาออกมามอบความสุขให้พ่อแม่ FC ทุกท่านแล้วครับ มิ่งจะออกมาวิ่งออกกำลังกายออกมาปวดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าไม่เอา กำไลออกนะคะจะปลดเฉพาะตัวนั้น ปลดล็อกเฉพาะเชือกเนาะ
มานี่ถอยมาถอยมา
ดูซิจะเป็นยังไง
มามามา เดี๋ยวมาก่อน มา
โอ้ยเพิ่นอยากออก
มา มา
อยากออกแห้งถอยนะลูกถอยก่อนนะซะมันปลดว่าได้ลูก
มาก่อนมามามา
ถอยก่อนถอยก่อน
ใจเย็นใจเย็น
เบ้ยเบิ่งขาเพิ่นเบิ่งขาเพิ่น โอ้
มาพี่ มีตูดนะ
จะเข็ดอีหยังพออ้วนนี่ซ่าตลอดเลย เปิดข้อกระซ่ามันมาเอาอันนี้ออกให้อาลากาซ่าอีกแล้ว เบิดคำสิเว้านำ นิ่งขึ้นเยอะเยอะเลยค่ะ <laughs> เอามา พาออกมาสิ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับเด้อ <laughs> ผู้บ่าวมิ่ง
มา
เป็นบ่าวล่ะครับ
เร็ว มา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
เร็ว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 
ดีใจดีใจ กระพือหูพึบพึบดีใจหลายแม่นบอ <laughs> ก็ว่าไปเนาะ บรรยายไปตามภาพเลยค่ะ วิว แซ่บครับแซ่บครับ มามามาลูกมามา วันนี้มาเฝ้า มาดูแลเนาะ ใช้คำว่าดูแลแทน พ่อดีกว่า พ่อพริกไปสวนค่ะ ไปใส่ปุ๋ยหญ้า แต่ไม่แน่ใจว่ากลับมาหรือยัง พ่อกลับมาไปนี่
ยังไม่เห็นเลย
โอ้อุ้ย มิ่งครับ อาลามานี่นะลูกมานี่มานี่มานี่ มิ่งมิ่ง โอ้ยเสยตุ๋ยแท้เนาะ มันต้องแซบแน่ๆเลยเนาะนี่เนาะดินตรงนี้เนาะ ออกมาเพิ่นก็จะกินออกมากินตลอดแม่ตรงนี้แม่ เอามันแก้วเอากล้วยมาให้มิ่งสิ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปทางใดน้อนั่นน้อ
มา
ไปใส่น้อนั่นน้อ <laughs> อันนี้เราเทสนะคะนี่ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะเอากำไลเท้าออกให้น้องนะคะ อันนี้ดูก่อนเห็นไหม นิ่งขึ้นเยอะเลย บอแลนพูดอะ อาลาแลนบ่ได้ครับ <laughs> พุ่นมันแก้วล่างไว้อยู่พุ่นไหม นั่นโบย ทิมละ ไปใส่น้อ ไปทางไหนน้อลูกน้อ
มา
พังพายพังพายไปทางไหนน้อ
อะไรพังพาย
เอาเขาเดิน
พังพายพังฟ้า
โอ้ยอย่าเฮ็ดเถอะ
พูดสักคืนเลยพังพาย
อย่าเฮ็ดเถอะ มันบ่เป็นตาเบิงทำมิ่งอ่ะมันเป็นตาเบิงอยู่ขันเจ้าเฮ็ดมันบ่เป็นตาเบิง
เอาสายยันดิสายยันดิ
<laughs>
สายยันเลย
สายันกับเจ้าของอะไรเฮ็ดเอง
เรียกกัน
มิ่งว่าอู้จักสายันจัก
เอา เดี๋ยวก่อนที่ให้โพดหรอกพี่
อีหยัง
เอ้ยเอาเนี่ยเอา ไม่กินเลยครับกล้วย
พุ่นมันแก้วล่างไว้อยู่พุ่น
ไม่เอาไม่เอาผมไม่กินเหมือนเดิมเลย
กิน
ไม่เขากินนมกินอิ่มมาเมื่อกี้
อ๋อเขากินนมมาวังหันเนาะจ้าลืม
เฮ้ย ช้างกินคนกิน
<laughs> เออกินหยังก็เป็นตาแซ่บเบิด
มามามา
กินข้าวกับเกลือก็แซ่บเจ้านั่น
มามา
เอ้ย อู้อุ้ยดูดูดูอู้ อู้
มา
อู้ เอาออกให้ซะ เอาออกให้ซะเจ้าลองถอดออกเบิ่ง สิเป็นจังใดบัดที่นี่
อะไร
เนี่ยกำไลเพิ่นนี่
กำไลเหรอ
เออเอาออกให้เบิ่ง
เดี๋ยวดูเขาก่อน
ตอนนี้นิ่งค่ะนิ่ง เดี๋ยว อีกสักครู่พ่ออ้วนจะเอากำไลออกให้น้อง จัดการเลยได้นี่ เอาออกเอาออกให้เบิ้งจะเป็นจังใด
มา
โอ้ เอาบัดนี้เอาออกกะเสียวออกยากเด้อบัดนี้
มา
คันใส่ ยามสิใส่ก็ใส่ยากเด้อคันแล้วออกแล้วน่ะ
มา
อุ้ยไปบักยางไวเลย
เจ้ามาพี่ผมเจ้ามา
มาลูกมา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 เต้ามาเอ้ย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 อู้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 แม่นหยังเนาะ แม่นหยังเนาะ ตื่นนี่หยัง
นี่หยังทำทาสิดอก
อือหือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้พ่อถอดออกให้ลูก
นิ่งนิ่งนิ่งก่อนดิ นิ่งสิ
โอ้ย แล้วโลดเด้อบัดนี้ แล้วโลดบัดที่นี่ เอาว่าอยากเอาออกบ่ลูก เอาให้พ่อเอาออกให้แล้วแล้วแล้วอะไรจะได้แล่นคล่องๆ เฮ็ด ฮึดเรียบร้อย เอาออกของอะไรเฮ็ดหยัง
เอามา
ดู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 นั่น
อย่ามาหากิน มันแข็งแขวมันหัก
เอาออกเฮ็ดหยังพ่อ อะไรบ่ให้เอาออกได้ล่ะ <laughs>
กินอะไรนั่นกินกินกิน นั่งดีนั่งดีนั่งดี
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง เอายาให้คุณแม่หน่อย คุณแม่เพิ่นขอค่าโตลูกไส้เพิ่น
มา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  มามา เร็ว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 
พุ่น มีเสียงมีเสียง
มา
มีเสียง
พี่
โอ้ย เอาให้กินดีๆบ่กินเนาะพุ่นน่ะ
มามาเร็วเร็วมามา มามา
อาลาพาพ่อออกกำลังกายไปลูกไป
เอาไว้พูดได้วะ จะไว้ได้วะ
แล่นเร็วๆ แล่น เอ้ยสวนทางพี่น้องสวนทาง
พังพายพังพายพังพาย
<laughs> อย่ามาสายันเด้อพ่อ
โอ้อยากกิน อ๋อเอาให้ มามา
รุ่นนี้บ่แม่นสายันครับ
มาเด้อมาเด้อ นี่มันกินเหยียบไฟนั่น จะทำอะไรมันเดียวอ่ะ
ล่างพุ่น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 อยู่กะละมังข้างพุ่น นั่น มากินดินอีกแล้วเห็นบ่พี่ เน่วเอามันแก้วมาให้หลากินเนี่ยครับพ่อครับ เห็นบ่นี่เห็นหลากินบ่นี่ พี่อูคำบักใหญ่เลย ปาด ขาเพิ่นเตะเตะเตะบัดมือน้อยๆเพิ่นก็ อู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ พุ่นน่ะ เฮ้ย นั่น
มากิน
บ่เอาเลยเอาไหมไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
ไม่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  มา มาเด้อมาเด้อมา มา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  มาเร็วเร็ววิ่งมามามา
ลูกช้างคนพาลูกช้างวิ่งออกกำลังกายโอ้
มาเร็ว
สิมาหรือบ่มาเอ้า
มา
เฮ็ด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 
พังพังพังน่าเจ็บอีก
อาลาสิเอาไปทิ้งให้พ่อ อาลาซอยครับ ลาซอยครับพ่อครับ
ขี้
ลาซอยครับ
ยี่ห้ามียุครับเด็ก ไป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 
เบิดเท่านั้น ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเพิ่นว่า ว่าน้ำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
มา เร็ว
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ เราพบกับน้องมิ่ง คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาลง ลง ลง